สวัสดีครับเราพวกผมครับเว็บไซต์เฮนฮานะครับ ก็วันนี้กับชื่อคลิปเลย จะมารีวิว อาวุธของ ซี ซี จี นะผมทุกเล่มที่ผมมีแล้วนะครับผมบางอันผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับผมเพราะมันทำยาก ตอนนี้ผมก็เลเวลสองร้อยสิบเจ็ดนะครับผมเป็น ซี ซี จี คนที่เลเวลเยอะที่สุดนะครับผมคนนี้ก็ตามมานะครับผมน่าจะเป็นอันดับสองนะครับผม เดี๋ยวผมเราจะมาดูอาวุธอันแรกเลยนะครับผมที่ผมจะรีวิว นี่ก็คนใน Garena ไม่มีอะไรครับ โอเค อ่ะไออาวุธนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับ จะมารีวิวอาวุธอันนี้ ครับผม อันนี้ นี่ครับผม มันชื่อว่าอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันชื่อว่ามันชื่อว่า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  ช่างมันเถอะครับเอาเป็นว่าหาชื่อกันเอง นะเดี๋ยว คลิปผมก็น่าจะมีแปะชื่ออยู่นะครับผม อ่ะเราจะมาดู skill skill แรกครับผม skill ตัว F นะ อ่ะตัว F ก็จะเป็นฟันธรรมดาใช่ไหมครับอย่างที่ทุกคนรู้ดีนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองกับบอทดีกว่าครับ ไปเลย ถ้าถ้ามันมีอะไรที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้ก็ขอโทษนะครับผมผมทำไม่ได้นะครับผมตอนนี้คอมเป็นอะไรไม่รู้นะครับผม หาวิธีทำแล้วครับ ครับผม อ่า ตอนนี้ค่า power ของผมมันก็สองร้อยสามสิบตันแล้วนะครับผมนี่ครับผมฟันธรรมดาครับผมฟันบอทตัวนี้สองทีครับผมตาย นะ ฟันธรรมดาเราจะมันจะฟันอย่างนี้นี่กด จะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับ นี่ อ่ะเราจะมาดูตัว C กันนะครับผมตัว C เป็น ท่า นี่ครับผมฟึบอ่ะ เดี๋ยวหนึ่ง เฮ้ยเพื่อน นี่ เดี๋ยวมันมีคนรับอ่ะนะผมผมอันนี้ไม่ได้ นี่ครับผมกูลเลเวลสี่ร้อยนะครับผมคือว่ากูลมันฟาร์มไม่ไวมาก เอ๊ะมันฟาร์มไม่โดนปะ นิ่งๆโป๊ะโดนละ damage ไม่ค่อยแรงนะครับ อ่า damage มันไม่ค่อยแรงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะครับผมมันลดไปแค่นิดเดียวเองนะครับผม เนี่ย ปุ๊บเห็นไหมครับ รู้สึกว่าถ้ายิ่งไกลมันยิ่งดีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับผม ผมเคยลองครั้งหนึ่งนะผมเพราะว่าอยู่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 ดีๆมันก็ มันก็แรงขึ้นแบบเยอะมาก ไม่โดนอันนี้ไม่โดน แบบฟึบโอ้ก็เหมือนเดิมครับผม damage โง่ๆเลยนะครับผม ครับ ก็ถือว่าเท่แล้วนะผมเรามาดู skill ตัว V นะ skill สุดท้ายนะครับผมมันจะเป็น skill นี้ฟึบ จะเป็นลูกบอลนะครับผมลูกบอลไฟฟ้าไปนะครับ ซึ่งว่าไปแค่ทิศทางตรงนะครับผมสามารถบังคับ โดย หน้าตาเรา ด้วย player ผมถ้า player หันไปทางไหนมันก็จะไปทางนั้นนะครับไม่สามารถหันไปเมาส์ได้นี่จะเป็นอย่างนี้ซึ่งว่า damage แรงมากนะครับผมแต่กินหลอด mana เยอะมากนะครับผม นี่ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนรู้หลอดมานะ เนี่ยกินก็ คืออันนี้ผมคือผมอัพอัพมันเยอะนะผมมันก็เลยไม่ค่อยกินเยอะแต่ถ้าใครที่มันเอ้ยผมว่าถ้าใครมีอาวุธนี้มันก็ต้องไอ้นี่อยู่แล้วล่ะ โอเคผม นี่คืออาวุธ ชิ้นแรกครับผมที่ผมรีวิวอ่ะชิ้นอื่นๆนี่มันก็ไม่ค่อยมี skill อ่ะอันนี้คืออัตลักษณ์นะอัดอัด ไม่ใช่ฮะมันไม่ได้อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว มันชื่ออะไรนะ ผมลืมชื่อละเกาะครับเกาะตี มันชื่อว่ามันชื่อว่าอะไร เมื่อกี้ผมพูดว่าอัตลักษณ์ครับทุกคน บ้าไปแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ถ้ามันสั้นก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม อ่ะเรามาดูอันต่อไปแล้วนะครับผม อันต่อไปผมจะรีวิวเป็น เอ่อ ผมผมไม่รู้กูนะอ่ะอันเนี้ยนะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมรีวิว อีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับผม ฟึบฟึบ อันนี้คาตานะ อันนี้อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะแต่อันนี้ผมยังไม่รู้นะว่ามันมีอะไรบ้าง อ่ารีวิวเนี้ยแหละครับผมอ่าเราผมอ้าวผมรีวิวสองอันดีกว่านะผมเพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะจอกครับผม เนี่ยครับผมเราจะไปรีวิวของคนโหดนะครับผม อ่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมเอามารีวิวด้วยดีกว่า อ่าครับผมก็ทำมารีวิวแล้วกันแล้วกันเรียบร้อย อ่ะเราจะมารีวิวอันนี้ก่อนนะครับผมอันนี้ก็จะมีแค่ skill ตีนะครับผม skill V ไม่มีนะครับ อ่าอันนี้ skill F ธรรมดา skill C นะครับผมทุบ skill V ยังไม่มีนะครับผมรู้สึกแอดน่าจะน่ากำลังเอามาหรือว่าไม่เอามาเลยนะครับ ก็ไปครับผม ฟุบโป๊ะ ก็ไม่ต้องห่วงเอาว่าทำไมมันแรงเพราะว่าบอทมันเลื่อนเลยน้อย ครับผม คือ skill ไอไอไอคอไออันเนี้ยผมเอาไว้ฟาร์มเลยนะครับผม คือใครรู้ว่ามันชื่ออะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผม เนี่ยผมติ skill นี้นี่มันเนี่ยเอาไว้ฟาร์มก็ฟาร์มอย่างเงี้ยเลยนะครับนี่ skill ตัว C คือนี้ ตัว C ไออันนี้ไม่ต้องไม่มันไม่มีอะไรมากนะมันค่อยมี skill นะครับตัว F ก็ธรรมดาทั่วๆไปนะครับตัว F นะครับผมก็ฟัน ตัว F ไม่ค่อยแรงนะตัว C แรงมาก ผมชอบตัว C เลยนะครับผมมา เราไม่ เรารวดเร็วนะครับผมไปอันต่อไปเลย ถ้ามันมีซื้อๆอะไรเนี่ยขอโทษเราผมเป็นหวัดเล็กน้อยนะผม ผมเป็นโควิดเอ้ยไม่ใช่ คราวนี้รีบปิดคลิปเป็นใหญ่เลย ทุกคน ทุกคนทำไมมัน เออ โอเคครับ ลืมกดปิดเอาไว้ครับอ่าเรามารีวิวอันไอไออันที่ผมเพิ่งทำไปเมื่อตะกี้นะครับอันนี้โอเค เนี่ยเราจะมารีวิวแค่สามอันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมยังมีแค่สามอันนะครับผมเดี๋ยวถ้าเป็นถ้าอันสุดท้ายมานะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้นะ โอเคผมก่อนปิดคลิปเดี๋ยวเราจะไป พี พี กันนะครับผมอ่าอันนี้ skill ตัว F อ่าธรรมดา เดี๋ยวไปก็เป็นฟันธรรมดาเลยนะครับผมอันนี้อ่ะ skill ตัว C ก็เป็นหมุนนะครับผม skill ตัว V ก็จะน่าจะเป็นทุบอ่าใช่ครับผม ตัว V เป็นทุบนะครับผมรู้สึกน่าจะทุบแรงมาก จะลองหาบอทก่อนนะครับผม เราจะมาดู damage ของแต่ละอันกันนะครับผม skill F นี่ก็ damage เบาอยู่แล้วนะครับผมมันไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมันมากนะครับผมมันเบาอยู่แล้วเพราะมันเป็นท่าเริ่มต้น ครับ โอ้ย โอ้ยผมว่าผมเริ่มเป็นหนักแล้ววะอ่ะเราจะมาดู skill ตัว C นะครับ skill ตัว C นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยว มันเท่ากันมาวะเนี่ย ก็น่าจะแรงกว่าประมาณสองมิลนะครับผม เนี่ยผมอ่ะ skill ตัว V นะครับผมก็แรงครับผม ก็แรงกว่านิดหน่อยนะครับผม ซึ่งว่ามันก็เหมือนกันเลยนะครับผม อืม เอาไงคาเนกิ ของติดนะครับผม อาวุธพวกนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวผมไปหาคน พี วี พี ด้วยดีกว่าครับไป ไปกันเลย โอ้ผมไม่ตัดดีกว่าขี้เกียจ <laughs> ดูนี่นะผมเดี๋ยวคลิปมันสั้นเกินไปแล้วทุกคนจะเบื่อนะผมแบบลงคลิปมาทั้งทีลงแค่เนี้ยโอ้โหลงมาทำไมวะ อืม ครับผม เดี๋ยวเราไป พี วี พี กันนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเปิดคนตรงเซิร์ฟนะครับผมโอเค ไป อืม อาวุธนี้ดีกว่า ปึ๊บ อ่ะเขาเขียนว่าอะไรเราไม่อ่านนะเราวิ่งหนี เดี๋ยวเขารู้ เดี๋ยวเขารู้เราอยู่แถวๆนี้ ทุกคน เรายังไม่เจอคนเลยนะครับ เดี๋ยวรอรอ stamina ผมเต็มก่อน stamina ผมน้อยมากตอนนี้ อาร์ ซี ผมมีหนึ่งแสนแล้วนะครับ ยศสุดท้ายเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันต้อง อาร์ ซี เท่าไหร่แล้วครับน่าจะเจ็ดหมื่นนะครับเจ็ดหมื่นแปดหมื่นได้แล้วครับ ครับผมอ่า ผมอาจจะถามว่าฟาร์มยังไงให้มันเร็วนะครับผมก็เนี่ยตีตรงเนี้ยนะไปเรื่อยๆนะครับผม ผมไม่เจอไม่เจอ พี วี พี ด้วยเลยครับเนี่ย แถวนี้เงียบมาก ฮัลโหล ใครได้ให้กูมาตีหน่อย คนนี้ผมก็เล่นกับเขาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ คือเขาเพิ่งจะตอนตอนแรกเขาเลเวลร้อยสี่สิบกว่าเองนะครับตอนนี้พัฒนามากเลยครับผม เดี๋ยวมันร้านทำเสื้อของกูใช่ไหมเนี่ย ใครเขาทักมาเออ อ๋อ ช่างมันเถอะ โคตรแรงอ่ะรถแถวเนี้ยสุดยอด ทุกคนครับไม่มีใคร พี วี พี ด้วยเลยอ่ะ นี่นะผม เขาออกทำไมวะจะออกท็อปแป๊บ ก็ ไม่ พี วี พี กับเราอ๋อรับไม่ได้รับไม่ได้ เซิร์ฟนี้มันสงบเกินไปอะครับทุกคน สงบเกิน ทดสอบ skill อันนะอะนะอามองอะทำเป็นมองอะทำเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเปิดเปิด นี่ครับผมเรามีคู่ พี วี พี ละ ปึ๊บ โอ้ เออ อีกหนึ่ง เอาดิเอาดิ เออ ไม่ได้ผมน้อยนะครับผมผมวิ่งมาแล้วผมมา พี วี พี เลยนะครับผมมันน้อยมาก ไม่ได้ไม่ได้แค่นี้ต้องชำระครับทุกคน คนอย่างผมมามาต้องชำระ เฮ้ยไปโลด จะไปไหน อย่าเพิ่งไปนะที่หนึ่งน่าจะเป็นที่หนึ่งนะครับผมเพราะว่า damage แรง เดี๋ยวผมต้องเล่นมี step นิดหน่อยครับผม พอเล่นไม่มี step แล้ว แล้วมันอยู่ไม่ได้เลยครับทุกคน ก็วิธีวิธีการเพิ่มอาราอาราตะนะครับผมเวลาอาราอาราตะเลือดลดนะครับผมให้กดตัว K นะผมแต่ว่าเลือดเลือดเราจะลดนะครับผม มันคล้ายๆกับแลกเลือดนะครับผม เอาฆ่าคนมั่วฆ่าคนมั่ว ฆ่าคนมั่วฆ่าคนมั่ว โอเคผมมันยังไม่รู้ตัวทุกคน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  มันยังไม่รู้ตัวครับทุกคน ยังไม่รู้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ฟึบกูถอยมาก่อนฟึบอันไหนหลบ มันไม่ได้หลบวูบวุดไม่ใช่วุดเจ๊โอ้ช่างเถอะ โอ้เต็มเต็มครับบอกเลยโอ้โหเจ็ดเคเข้าโคตรจะไม่เบาเอ้ยไม่แรงอะไรของกูเนี่ย โอ้ อย่างนะครับผม step การ พี วี พี นะครับผมคือการเดิน แล้วก็ พี วี พี ไปเรื่อยๆ เอามันยืนบวกแม่งเลย อืม <laughs> ปาดเขาอ่าเดี๋ยวผมจะลองกดตัวเคนะครับผมทุกคนดูเรื่องผมนะนี่ใช่ปะ เดี๋ยวผมถ้ากดตัวเคปุ๊บแล้วเลือดมันจะหายทันทีแล้วครับ แนะนำนะครับผม ถ้าจะมา พี วี พี นี่ก็ต้องเตรียมอาหารมาให้พร้อมนะครับผมเอาไว้เรียก อ่าผมอัพเออผมอาราตะไอ้นี่ละเลือดเต็มละแต่ผมเกือบตายเช่นกันนะ มาได้ครับทุกคนคลิปนี้มันจะต้องยาวๆไป เดี๋ยวมันก็เบื่อกันอีกมาโถ ทุกคนอยากให้ผมเล่นแบบแบบนี้อีกนะครับก็คอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะ เออเล่นเล่นนะครับผมแบบสอนฟาร์มอะไรพวกนี้นะครับผม ครับ ทุกคน เดี๋ยวผมหาที่หนึ่งกันนะครับ น่าจะกำลังเดินมาแถวๆนั้นแหละ รอได้เลยนะครับผม เอ้ย จะมาบ้างวะเนี่ย ผมไม่เข้าใจครับทำไมพวกเลเวลเยอะๆมันฟาร์มตรงนี้ครับมันดีเหรอวะ ผมไม่รู้ว่าผมฟาร์มตรงนู้น <laughs> ใครรู้เม้นต์นะครับ ทุกคน ใครรู้เม้นต์เอ้ยเอ้ยมันมาแล้วโน่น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  สองนาฬิกาอุณหภูมิร้อยห้าล้านองศาเดี๋ยวไม่เกี่ยว จะไปไหนจะไปไหนอย่าวิ่งเข้าร้านสิ กลัวดิปะโท เดี๋ยว ฟึบฟึบฟึบเอ้ยผมว่าโดนเรียกพวกว่ะ ฟึบ อืมเต็มเต็ม โป๊ะเต็มๆครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บถอยครับถอย กดวีรัวๆโป๊ะครับผมโดนครับ ปุ๊บโป๊ะแตกครับ เฮ้ย คนธรรมดา เออ ครับผม เอา <laughs> ก็เอาแค่นี้แหละครับผม ก็สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพีพีแบบมอมบัตนะครับผมก็ใครมีอาวุธจริงๆใครมีอาวุธดีก็ก๊อตเลยนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม see you ครับทุกคน บาย